สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า
มาแล้วนะ
สบายดีพี่น้อง
หมู่บ่เห็นหนาว ตัวบักใหญ่ๆ ยังสิหนาว บรรยากาศก่อนจะเริ่มขบวนพี่น้อง ข้างหน้าขบวนก็สิเป็นสองสาวนะคะ ถือขันนะคะ เฮ้ย ไปยอมาเบิ่งดูเฮ้ย เออ ไปยอน่ะมาถ่าย ไปยอขันบักเบงมาถ่าย
โอเค
เมื่อไปใส่แล้ว
สบายดีพี่น้อง ลืม
หากินเด้อ เอาเลย
ทางนั้นกำลังกินข้าว ทางอะไรเตรียมอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอามาดูเบย เอามา เอาออกมาเบิ่งดูค่ะ ลูกเบงแล้วคนละอันจ้ะ คือบ่ กำลังเตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ย กองยาวก็กำลังมาจ้ะ เนี่ย เอาต้นออกมาถ่ายรูปดูเฮ้ย เอาต้นออกมาถ่ายรูปดู
ใช่ป่ะ กล่องเนี้ยสิว่า 6 โมง
โอ้ เผื่อเขารวมคน เขาฮักฮอดบ้านห้วยปังใหญ่นี่นะ
สวัสดีค่ะ
เขาไปห้วยปังแล้ว
ต้นออกมาเฮ้ย ต้นออกมา
ร่มเงินร่มทองนะคะ พี่น้องขา กระสวยกระยังนะคะ เพิ่นสิถ่ายรูปกันพี่น้อง ช่วงนี้กะสิอ่อนอัวกับการถ่ายรูปนะคะ
เลิศมาก
เฮ้ย ตัวนั้นยืนคนละฝั่งเลย ให้สองคนเขาอุ้มขันบักเบงนะครับ ไปใส่เลย
เขายังถ่ายรูป
โอ้ย เหลื่อมตาเด้
ถ่ายกับปามี
โอ้ย เจ๊เจี๊ยบงามเลย
แม่นสิมักฉันเลยได้บัดนี้เฮ้ย
เอาถ่ายสองเท่านะ เอาเร็วๆ เออ
เอาคนออกคนละข้าง
เอาให้มันซ้ำกันแล้วก็ต้นก็ได้ละ ผู้หนึ่งยกสูง ผู้หนึ่งยกต่ำ
เอาลงอีกของอำลา
โอ้ย ยกให้มันคือกันแน่ อ่ะ ฉันนึกว่าสิบ่ล่ม สุดท้ายก็เริ่มล่มมาแล้ว
อุ้ย ถ้าเขาอีตุ๊บอยู่จ้ะค่ะ
คอยตุ๊บ เว้าเสียหายหมดก่อน ตุ๊บ ตุ้มปุ้ง ตุ๊บปุ้ง ตุ๊บตุ๊บปุ้ง ค่ะ สองสาวกำลังถ่ายรูปนะจ๊ะ ใครจะเก๊กท่าสวยกว่ากันนะคะ
วันเดือนปี
มิสแกรนด์ลาว เบอร์ 1 ได้แก่นางสาวเจี๊ยบนะคะ สั่งตรงจากโรงหมูบ้าน <laughs> คึมนะคะ
มามา
ส่วนอัปราสั่งตรงจากโรงไก่บ้าน
อยู่ดีๆ ก็ไล่ฉันหนีไปนี่เฮ้ย
เดี๋ยวๆ พวกนะบ้านเลย เดี๋ยวๆ คันบักเบกมาแล้ว สับสิงามบัดนี้ ตามมาไหมเหมย
เหมย เหมยอยู่ใส่ของเหมยล่ะ
ครับ อยู่ข้างในนะ ไปอุ้มออกมาค่ะ ลูกเบงนะ
โอเค โอเค
อ่ะ ยิ้ม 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 หนึ่ง
ระวังมันขว่ำได มันบ่ได้แน่นได้ตั้งนะ ลอยต้องอุ้มไว้นำได
จักมาสิได้ละ มันงามหมู่อยู่โว้ย
ก็สวยก็อยากสาวลอยสวยบ่จ้า เออ คันบักเบงเวลาอุ้มนะ ให้อุ้มไว้นำใดมันสิขว่ำได เออ ต้องจับไว้นำใดมันสิขว่ำ เพราะมันตั้งไว้ซื่อๆ
อย่าบังหน้าไรเฒ่า เฒ่า อย่าบังหน้าไร
เขาบ่ใส่เขาก็งามกว่าเจ้าของ เออ
บ่ใส่บ่ได้งาม
เขาก็งามอยู่แล้ว
หัวน่ะแล้วหรือว่านั่นน่ะหัวน่ะ
ระวังมันขว่ำได้เหมย จับอันนี้มันจับดีๆ ได้แล้วก็ไอ้
อ้าวแฮงฉันอยากไปถ่ายรูป
ระวังมันขว่ำได้ จับไอ้นี่อุ้มเอา
อุ้มเอาคืออันนั้น
คันอยากถ่ายแล้วเขาไปถ่ายผ้าม่านอันแดดส่องแล้วมัน
มันงามบ่
โน่นไปถ่ายในผ้าม่านข้างใน
แม่นกว่า
โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ
อันนี้ลมก็เบิ่มเบิ่มอยู่
เอ้ยอย่างบัดสองมุมบัดคือเขียว บัดผู้กลางบัดคือขาวสุก
บ่แม่น ไฟมันบ่ได้ส่อง
สวยขนาดจ้า
พี่น้อง เจ๊พอลล่าเพิ่นกำลังไปถ่ายรูปอยู่เด้อพี่น้อง
หนึ่ง สอง
บ่าวเอื้อเป็นตากล้องให้แป๊บหนึ่ง
เอาไว้กูถ่ายคลิป
อ้าว
มันเป็นวิดีโอ
ร้อยกับร้อยกับร้อยเธอเจอมวยเข้าไปเซ็กซี่กว่านะคะ เออ ในกล้องอะสวยมาก
อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวถ่ายรูปต่างกันนะ
เหมยขึ้นกล้องไหน
เหมยขึ้นกล้อง เหมยงาม
เอายิ้ม เหมยยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม อย่าบูดนะลูก นี่อุ้มแล้วนี่
มา มา มา
ยิ้ม ยิ้ม เหมยยิ้ม
เออ งามแล้วบัด
เออ เหมยยิ้ม ยิ้มงามๆ เหมย
สอง โอเค
เหมยงามนะคะ อยู่ในกล้องเหมยแบบ
ถ่ายต่อค่ะ
เซ็กซี่มาก
ถ่าย ถ่ายเอง
กะสวยกะยัง โอ้ย นางลอยคือเด่น แต่คือสิได้เป็นเจ้าสาวจากเจ้าบ่าวใส่สูทแบบนี้
เด้อ อีเฒ่าบ่ได้เหมาะกับคันมักบิ่ง
เน่าก็เน่าด้วยเนาะ เขียวลูบๆอยู่ รถเมล์เนี่ยก็เจ้าเสียดิเบิด ว่าอีหยังก็
เฮ้ย ซิมอย่าบัง
เฮ้ย นึกว่านรกกับสวรรค์
แต่ฉันก็จะขึ้นสวรรค์หน่อย เขาว่าหัวฉันยังหยองอยู่แม่นบ่
พี่น้อง บรรยากาศ
แน่
แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นะ
นี่กัน เงินดอนอย่าเหน็บแบบนั้นไหม ใส่ถุงจังเหน็บแม่ เงินดอนน่ะเสียได้ เหน็บถุงอย่าไปเหน็บตัวเงิน คันมีฮูหน่อยแลก บ่มีสิทธิ์แลกเลย
มันเปื้อนแค่น้อยเดียวเขาก็บ่เอา
แม่น ใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็แม็ก เออ
เขาก็บ่เอา
แล้วหุ่นดี
ใกล้สิ 8 โมงก็จะได้เตรียมตัวแล้วเด้อบัดนี้
แล้วหุ่นดีแล้วบ่ดี
กองยาวคือดันมาฮอดเถอะวะ
จะโทรถามเขาแล้ว
โทรแล้วเมื่อกี้ว่าฮอดเลยบันดงแล้วว่าซั่น
เออ
บ่แม่นเขาบ่ฮู้ทางบ่จ๊ะ
บอกว่ามาเส้นทางเส้นนี้
เจ้าบ่าวบ่ได้ใส่สองคนนี่คะ แต่งงานใหม่บ่คะ เจ้าสาวอยู่ไสบัดนี้
กินข้าวด้วยพี่น้องเด้อ
เจ้าสาวอยู่ไส บ่ เจ้าสาวอยู่พุ้นติ บัดเจ้าสาวบ่คือบ่งาม ข้าไม่รู้เรียลาดอยู่
เจ้าสาวลดหุ่นบ่ได้
บ่ นี่ผู้ใดสิงามสู้ไอ้พี่ดาราข่อยพี่ นี่ สวยสุดแล้วดิ
โอ้ย คันว่าเราไปเลี้ยงงัวบ่แล้วเจ้าของ พักอยู่ไสล่ะ พักอยู่พี่เฮ้ยแหละ
อ่ะ กิน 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 กินค่ะ ฉันจะบ่หิวดอก ฉันตื่นเต้น
กินพี่ กวนง่ายพี่
บอกว่าฮอดแล้วสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วว่าซั่น
ไปใส่ชุดเจ้าบ่าวแล้วบ่จักกันมองน้ำกิน
<laughs>
แต่เคยบ่ได้ยกมือไหว้เลย
เอา บ่เห็นภาษาตอดยังว่าซุมาพร้อมกันเด้อ กูเมื่อยเด้อ
นางเฒ่าบ่ นางน่ะมาเลย นางจัดโลด บ่ได้สนอิหยังเนาะ ฉันน่ะจะไปตั้งแต่ตี 4 ยังบ่ได้ได้อิหยังอยู่
จักอิหยังกันได้ ฉันจะตั้งกล้องไว้แล้วฉันก็เข้าไปหานะ ว่าเอามาเอา ถ่ายไปให้มันได้จักชั่วโมง
<laughs> แต่ก็ยังบ่แล้วเด้อเฮ้ย ไปเตรียมกับข้าวให้กองยาวหน่อยเฮ้ย เชิญเพิ่นเข้าโต๊ะผู้ ผู้เชิญเพิ่นไปโต๊ะเพิ่นไป ไปเชิญแขก ไปเชิญเพิ่นเข้าโต๊ะดู ผู้เพิ่นไปกินข้าวอยู่ผู้ เพิ่นไปกินอยู่ผู้ ให้เพิ่นไปนั่งอยู่ผู้ กองยาวก็กำลังมาแล้วพี่น้อง ก็สิจัดเตรียมแห่พี่น้อง ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องจ้า ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ตอนนี้ก็คึกคื้น นางก็สิเตรียมจัดการจัดงาน เพราะนางเป็นผู้ดูแลหลายๆ อย่างพี่น้อง สวัสดีก็ขอบคุณสุขุสุขคนนั่นแหละจ้า สวัสดีจ้า